สวัสดีครับผมช่างก๊อฟ G-Tech Power นะครับวันนี้จะมา พามาดูไดบิดนะครับได full bridge class AB นะครับ อันนี้เป็นไดของผมเองนะครับตัวนี้เป็น class AB bridge นะครับ บอร์ดไดตัวนี้ผมทำออกมามี 3 รุ่นนะครับ มีรุ่น 2 ชั้น 3 ชั้นนะครับแล้วก็ 4 ชั้นนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับจะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละรุ่น มีอะไรบ้างแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคมาเริ่มกันเลย เอาอันไหนก่อนเอา2ชั้นก่อนแล้วกันโอเค นี่2ชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลายพิมพ์ด้านล่าง นะครับอันนี้ก็ข้างบนนะครับ ตัวนี้ จะเป็นได2ชั้นนะครับ ฝั่งบวกและฝั่งลบนะครับฝั่งละ2จะแยกกันนะครับ จุดต่อก็จะมีเหมือนกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะมีไฟบวกแล้วก็ขา B บวกนะครับ SP ลบ EE แล้วก็ B ลบแล้วก็ VCC นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับแล้วแต่เราจะเลือกต่อนะครับลายปิ้นถึงกันนะครับไฟบวกไฟลบนะครับลายปิ้นถึงกัน แต่แล้วแต่เราจะเลือกต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ โอเคมาดูวิธีการต่อคร่าวๆนะครับอันนี้ก็คือ VCC ลบ VCC ลบก็คือขา C นะครับขา C ของทรานซิสเตอร์เบอร์ 1943 นะครับแล้วก็จ่ายไฟลบเข้านี่นะครับ ฝั่งนี้ B ลบ B ลบก็คือขา B ของเบอร์ 1943 นะครับ ขา E ก็ต่อ common กันระหว่าง 1943 กับ 5200 นะครับ B บวก B บวกก็คือขา B ของเบอร์ 5200 นะครับ VCC ก็คือไฟบวกแล้วก็ขา C ของเบอร์ 5200 นะครับ ทรานซิสเตอร์ต้องต่อทั้งสองฝั่งนะครับต้องต่อทั้งสองฝั่งตัวนี้บอร์ดได้2ชั้น ได้2ชั้นจะรองรับทรานซิสเตอร์อยู่ที่ประมาณข้างละ12คู่นะครับฝั่งละ12คู่ ฝั่งนี้ก็ได้12คู่ฝั่งนี้ก็ได้12คู่นะครับทั้งหมดก็เป็น24คู่นะครับ24คู่ต่อ1โมดูลนะครับอันนี้ก็คือ1โมดูล24คู่ตัวนี้ก็1โมดูล24คู่ก็เป็น2ข้างนะครับก็เกิดว่าตัวนี้ซ้าย2ข้างก็จะเป็น48คู่นะครับรองรับ2โอห์มได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะน้องเล็กสุดตัวนี้จะ แนวเสียงแล้วก็ ต่างๆจะ เบากว่ารุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่จะกระแสได้จะแรงกว่านะครับอย่างรุ่น 3 ชั้นหรือรุ่น 4 ชั้นน่ะ กระแสได้จะแรงกว่าแล้วก็รองรับเอาพุตได้เยอะกว่านะครับ มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้จะเป็นได3ชั้นนะครับวิธีการต่อก็เหมือนกันนะครับ รูปลักษณ์เหมือนกันเลย ลายพินใต้พินก็จะประมาณนี้ก็สเปคเหมือนกันครับต่างแค่ที่ไดรองรับเอาพุตตัวนี้จะรองรับเอาพุตได้เยอะกว่าตัวนี้จะรองรับเอาพุตได้ ฝั่งละ24คู่ นะครับฝั่งนี้ก็24คู่ฝั่งนี้ก็24คู่จะเป็น48คู่ต่อบอร์ดนะครับ อันนี้ก็คือ48คู่ฝั่งนี้ก็48คู่นะครับตัวนี้จะได้เยอะกว่า โอเค อันนี้จะเป็นไดร์4ชั้นนะครับ ไดร์4ชั้น ไดร์4ชั้นจะรองรับ ทรานซิสเตอร์ output ได้เยอะกว่านะครับ ได้เยอะกว่าเพราะว่ากระแสไดร์ค่อนข้างจะแรงนะครับ กระแสไดร์จะแรงกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้สเปคค่อนข้างโหดเลยนะครับ รองรับ output 48 คู่นะครับ จัดว่าโหดนะครับ จัดว่าโหด ตัวนี้พื้นฐานวงจรเป็น Yamaha ทั้งหมดนะครับ เป็น Yamaha bridge ทั้งหมดนะครับ ส่วนเบอร์ไดจะเป็น 5200 กับ 1943 นะครับ ตัวนี้จะเป็นได4ชั้นนะครับ อย่างโหดครับ สายโหดแนะนำเลยครับ ตัวนี้ ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ทั้ง 3 รุ่นจะรองรับไฟได้ไม่เกิน 100 โวลต์นะครับ bridge ที่ไฟ 100 โวลต์ กระแสก็ได้ถึง 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์นี่ก็ยกหม้อแปลงหลังเขตหลังเขินนะครับ ก็โอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วแต่ลูกค้าครับ แล้วแต่ลูกค้าจะไปออกแบบการใช้งาน แต่สำหรับผมก็มีให้ทั้งรุ่นธรรมดาและสายโหดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดกันไปครับ โอเคสำหรับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมลงราคาและลงรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับผมก็เท่านี้แล้วไม่มีอะไรมากแล้ว สวัสดีครับ